คุ้มไหมถ้าลงทุนกับเก้าอี้ ergonomic MUSSO E หกร้อย Pro ที่ค่าตัวตกวันละไม่ถึง ห้า บาท คุ้ม คุ้มเหี้ยๆเลย อืม กูให้คำตอบแล้ว กูไปได้ยัง เดี๋ยวดิพี่อธิบายให้คนดูก็เพิ่มนิดนึง มันคุ้มยังไงอ่ะ อ่าอ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้ ตั้งแต่ที่กูได้เจ้าน้อง MUSSO E หกร้อย Pro ตัวนี้มา กูบอกเลยว่ากูชอบเหี้ยๆเลยทำไมกูถึงชอบวะเหรอ อ่ะมึงก็ดูเอา คนที่บ้าจัดโต๊ะคอมอย่างกูอ่ะโอ้โห แล้วพอได้เก้าอี้ตัวนี้มา ความเข้ากันของเก้าอี้กับโต๊ะทำงานกูคือแบบ perfect อะเป็น feel ห้องทำงานที่กูอยากได้มาตลอดเลยแบบนี้และเหตุผลข้อต่อไปอะมึง คือสบายเว้ย คือไอ้น้องตัวนี้แม่งนั่งสบายจริง กูไม่ได้พูดเล่นด้วย คือทุกอย่างของเก้าอี้อะมันสามารถปรับได้หมดเลยเว้ย ที่รองหัวที่รองหลังที่รองตูดที่พักแขนที่พักขา คือมึงสามารถปรับได้เยอะมากกับเก้าอี้ตัวเนี้ย มันเลยสามารถปรับตามความสบายของแต่ละคนได้เลยเว้ย เหตุผลข้อต่อไปอะมึง นั่งแล้วไม่ร้อน เออ อันนี้กูก็เพิ่งรู้หลังจากลองใช้มาสักพักเหมือนกันนะ ก็คือเก้าอี้ gaming ทั่วไปอะเขาจะเป็นแบบหนังนะใช่ไหมซะส่วนใหญ่อะแล้วทีเนี้ยประเทศไทยเป็นประเทศที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์แค่หนึ่งช่วงตึกเว้ยมึง ไอ้หนังพวกเนี่ยแม่งเลยจะอมความร้อนมาก ก็คือถ้าเกิดมึงนั่งเก้าอี้ตัวนี้ในหน้าร้อนโดยที่ไม่เปิดแอร์ หลังชุ่มเหงื่อนี่คือเรื่องปกติเลย แต่พอวัสดุมาเป็นตะข่ายแบบนี้ เฮ้ยมันโปร่งมันโล่งเว้ยลมผ่านได้แม่งไม่อมความร้อน ก็คือนั่งแล้วเย็นหลังอะมึง เออความรู้สึกเนี่ยดีจังเหตุผลต่อไปมึงเหตุผลสำคัญเลย สุขภาพ อันนี้เรื่องจริงแบบจริงจังที่ไม่ใช่จอมแก่นเลยอะเพราะเก้าอี้ตัวเนี้ยมันจะทำให้เราได้นั่งในท่าที่ถูกต้องที่ควรจะเป็นเว้ย แถมยังมีตัวช่วย support การนั่งอีกโคตรเยอะและเรื่องสุขภาพหลังอะมึง มันเป็นเรื่องสำคัญนะ ไม่ได้สำคัญแค่สำหรับคนที่ทำงานนะมึง แต่มันสำคัญกับทุกคนที่ต้องนั่งเป็นเวลานานๆนะก็ควรคิดถึงเรื่องนี้ด้วยนะ เออไอ้เหี้ยคลิปนี้เริ่มจริงจังไปแล้ว ที่จริงเหตุผลนะมันก็มีล้านแปดไว้มึง แต่คลิปแม่งเริ่มยาวแล้วอะสรุปก็เหมือนคำตอบที่กูให้ไปตอนแรกอะมึง คุ้มวันละห้าบาท ได้ทั้งความสวยความสบายความคุ้มสุขภาพหลังแบบเนี้ย มึงไม่คุ้มเหรอ ถามจริง เออ แล้วถ้าเกิดใครสนใจ MUSSO E หกร้อย Pro ตัวเนี้ย มึงดูที่ช่องทางธรรมชาติกูได้เลยนะ กูหามาให้แล้ว เออ แค่นี้แหละ กูไปแล้ว
เจอกัน